พี่น้อง คำนี้จัดเพื่อพี่น้องคนดู FC คนดูทุกคู่ทุกคนนะครับ นี่หมึกสายตัวนี้ เบิ่งพี่น้อง ว้าว จัดเลย ป๊าด พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกสวดๆ แน่นอนสำหรับตำครกนี้พี่น้อง ตำซั่วเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย มาเต็มๆ ครก ตำซั่วหมึกสายหมึกกระดองนะครับพี่น้อง ว้า นี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด ใส่อีปูดองมานำเด้อพี่น้องมื้อนี้ จ้ะ เบิ่งหมึก หมึก หมึกพี่น้อง เห็นบ่ อูดดูดอีดลีดเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ ป่านนี้พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ เนี่ย เบิ่ง โอ้ย หมอนี่แฮงคัก นี่ หนวดวันหมึกเพลาพี่น้อง นี่ มาเด้อบัดพี่น้อง กินตำซั่ว ข้าวปุ้นหมึกสายนัวๆ ใส่บักกอก ใส่กะปูดองพี่น้องเอ้ย เนี่ย เอา นี่ตัวนี้มันใหญ่กว่าหมู่ นี่โชว์ไปเลย ว้า นี่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บว่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง นี่อินเสิร์ตให้ดูนะครับพี่น้อง นี่บักกอก เห็นบ่พี่น้อง บักกอก บักกอก นี่อีปูดองพี่น้อง นี่หมึกของเฮา หมึกกระดองน้อยๆ หมึกสาย โอ้ย นัวเป็นนัว บอกเลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกสวดๆ กับตำซั่วครกนี่ แซ่บนัว หอมบักกอก สุดยอด สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ มามื้อนี้พี่น้อง นี่ตำซั่วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ แต่นี่ตำซั่วข้าวปุ้นหมึกกระดองหมึกสายนะครับพี่น้อง นี่แคบหมูกรอบๆ เลย มานำคือเก่า นี่ผักกรอบๆ ว่าแล้วก็ใส่กันโลดพี่น้อง โอ้โห ติวเส้นข้าวปุ้น หอมกลิ่นบักกอก บักกอกลังเฮิมๆ ปุ่มกับผักพี่น้อง หมึกกระดอง เขาน้ำปลาแดก เขาน้ำปลาร้าครับ ติวเส้นขึ้นมาพี่น้อง หมึกอีปูดองพี่น้อง เห็นปะ นัวๆ เลย ไอ้ปูดองนัวเป็นว่า ครับหมูกรอบๆ ดีครับพี่น้องเอ้ย ผักกรอบๆ ห่อเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง จัดไปเต็มๆ คำ มาแซ่บนำกันเด้อครับพี่น้องสุผู้สุคน สุดยอดครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครกนี่บอกเลย เด็ด หมึกกระดองนะครับพี่น้อง พี่น้อง คำนี้จัดเพื่อพี่น้องคนดู FC คนดูทุกคู่ทุกคนนะครับ นี่หมึกสายตัวนี้ เบิ่งพี่น้อง ว้าว จัดเลย หมึกสายเนี่ย จะเหนียวกว่าตัวหมึกกระดอง ตรงหนวดมันนะครับพี่น้อง ถามว่ามีความกรุบอ่ะ กรุบดีมาก เดี๋ยวพี่น้องฟังเสียง แคบหมูมันดูดน้ำตำ กรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบดีครับพี่น้องเอ้ย ตัวหมึกกระดองเนี่ยจะกรุบดีกว่า มันหย่ำง่าย เนี่ย ตัวหมึกสายยังเหลือหนวดนะครับพี่น้อง นี่กะปู นี่กะปูดอง บอกเลยว่านัวเป็นดีเป็นนัว หมึกพี่น้อง ยำฮอดเปลือกบักกอก เปรี้ยวๆ หอมๆ เวลาไปกินน้ำบอกเลยพี่น้อง หวานปากดีครับ กินเปลือกบักกอกเข้าไป แคบหมูกรอบๆ นัวดีครับพี่น้อง โอ้ย แคบหมูกรอบๆ จุ่มลงกับน้ำตำเนี่ย ฟังเสียง โอ้โห เช่นเคยนะครับพี่น้อง คำนี้ เพื่อพี่น้องเอฟซีคนดู หมึกกระดองตัวน้อยๆ โอ้โห เผ็ดอะ กรึบเป็นกรึบพี่น้อง คันถือมือหยุมกะหาเส้นบักหุ่งก็บ่พ้อ ครกนี้ยังหน่อยๆ นะครับพี่น้อง กินจักสี่คนพอดีเลย เนี่ย เบิ่งแมงหมึก เดี๋ยวพี่น้อง หมึกอะ หลายแฮง ใส่มาแบบจุกๆ เลยพี่น้องหมึก คันผู้มักนะ บอกเลย เนี่ย ด้วยน้ำตำที่ดีมัน ใส่โลดพี่น้อง ตัวน้อยตะปอดจะแป๊บมันจะฮักคัก ตำบักหุ่งนัวดีครับ หอมกลิ่นอีปูดอง หอมกลิ่นบักกอก แคบหมูนี่กรอบกรอบ บักพริกนี่ก็เผ็ดดีครับพี่น้อง บอกเลย สุดยอด เบิ่งฟังเสียง ทั้งเผ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วมัน พี่น้อง ตัวปลาหมึกแบบ ตัวกำลังงาม ตัวกำลังพอดียำ ใส่ข้าวปุ้นติ้วเข้าไป ส่วนน้ำมันอยู่พี่น้อง ส่วนน้ำตำใช่ปะ น้ำตำเอาให้นัวเป็นนัว โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง จัดหนวดหมึกสายกันนะครับนี่พี่น้อง สุดยอด ความเผ็ดมาเต็มร้อย โอ้ ครบรสดีเลยพี่น้อง เปลือกบักกอกกับหมึกกระดองหน่อย โอ้ สุดยอด แซ่บพี่น้อง เบิ่งคลิปกันแล้วก็ไปจัดกันเลยนะครับพี่น้องเอ้ย บอกเลย แซ่บนัวเป็นที่สุด สำหรับตำครกนี่ พี่น้องให้จักคะแนนครับ โอ้ โอ้ ขากระปง ขากระปู น้องหมึก ขากระปู โอ้ บ่ไหวแล้วมื้อนี้ เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง บักพริกแห้ง ใส่กับพริกสด เห็นหมู่เขาเจ้ากินนี่ โอ้โห บักพริกแห้งแดงเต็มถาด เขาเจ้ากินได้จั่งใด ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กินเผ็ดนะครับพี่น้อง แต่ประมาณสักก่อนหน้านี้ 1 ปีให้หลังมานี่ เริ่มจะกินเผ็ดบ่ได้ ไปหาหมอบ่อย กระเพาะบ่ค่อยดี ลำไส้บ่ค่อยดี หรือว่าไง ผมเป็นคนบริโภคสุราหลายเกินไป พักหลังมาเนี่ย ลำไส้กับกระเพาะเลยบ่ค่อยดีปานใด โอ้ โอ้ จัดไปคำนี้ส่งท้ายคนดู ไว้พ้อกันใหม่กับคลิปหน้าครับ นี่หมึกกระดองตัวน้อยๆ ตักกับน้ำตำนัวๆ บอกเลยว่าดี กับผักกรอบๆ โอ้ สุดยอด แซ่บครับพี่น้อง